Mission To The Moon Podcast
สวัสดีครับ พบกับรายการ Mission to the Moon Remaster ใน EP ที่ 40 ซีซั่นที่ 2 อยู่กับผมอั้ม ศุภกรอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับชวนทุกท่านพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งคำถามที่ดีนะครับ และก็สามารถใช้ได้กับทุกสถานการณ์ การตั้งคำถามที่ดีนะครับ เป็นประตูบานแรกนะครับในการเปิดไปสู่ใจของคนที่ถูกถามนะครับ ถ้าเราสามารถเป็นคนที่ตั้งคำถามได้ดีนะครับ ตั้งคำถามได้ตรงใจกับคนที่ถูกถาม และก็ได้คำตอบกลับมาแบบที่ตรงใจเรานะครับ เราก็จะสามารถต่อบทสนทนาได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อดีของสิ่งเหล่านี้ก็คือมันสามารถฝึกฝนได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เลยจะรวบรวมเทคนิคต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการตั้งคำถามที่ดี พร้อมกับตัวอย่างคำถามที่ดี 5 ข้อมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ตัวแปรสำคัญนะครับในการตั้งคำถามที่ดีเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือคำว่าคำถามปลายเปิด ทุกท่านจำคำนี้ไว้ให้ดีๆนะครับคำถามปลายเปิดเนี่ยคือคำถามที่เวลาเราปล่อยหมัดฮุกออกไปนะครับ คนที่ได้รับคำถามไปเขาก็จะมีการนึกคิดบางอย่างนะครับ มีการต้องพิจารณาบางอย่าง เพื่อที่จะคิดตามว่าเอ้ยคำถามแบบนี้เนี่ยเราจะต้องตอบไปยังไง ซึ่งส่วนมากแล้วนะครับคำถามปลายเปิดเนี่ยจะนำไปสู่คำถามต่อๆไป ที่เราสามารถเจาะลึกไปถึงเรื่องในใจของเขาได้มากยิ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นนะครับมาอย่าเสียเวลากันเลย 5 ข้อครับสำหรับคำถามที่ดีที่เตรียมมาให้ทุกท่านพร้อมกับตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ยังไงลองฟังกันดูเลยครับ สำหรับคำถามแรกนะครับที่อยากจะให้ทุกท่านลองนำไปใช้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือการทำงานก็ได้นะครับ ก็คือคำถามที่ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณกำลังตื่นเต้นอยู่ณตอนนี้ ใช่ครับคำถามนี้เนี่ยจะสามารถทำหน้าที่เป็นตัวเจาะนะครับเข้าไปสู่เรื่องราวที่เขาสนใจนะครับเรื่องราวที่ผู้ตอบเนี่ยกำลังสนใจอยู่ณขณะนี้นะครับ ส่วนมากคนที่รับคำถามนี้เข้ามาเนี่ยก็จะมีความฉุกคิดนะครับ แล้วก็ต้องหยุดคิดนิดนึงว่าเอ๊ะเรากำลังสนใจนะครับ ตื่นเต้นอยู่กับเรื่องอะไร มันอาจจะไม่ใช่เรื่องงานก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้ ซื้อของมาใหม่นะครับกำลังอยากจะตัดสินใจลงทุนกับอะไรบางอย่าง หรือแม้แต่การคิดจะเปลี่ยนงาน เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เรารู้นะครับว่าหมุดหมายในใจเขาณตอนนี้กำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ สิ่งสำคัญที่เราต้องทำแล้วก็ต้องทำให้ดีได้ไม่แพ้กันเนี่ยก็คือเราต้องเปิด skill active listening หรือว่าเป็นผู้ฟังที่ดีนั่นเอง การเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับก็คือการที่เราต้องฟังไปนะครับแล้วก็คิดตามพิจารณาตามไป พร้อมกับจับประเด็นบางอย่างนะครับที่เขาตอบเข้ามา ซึ่งประเด็นบางอย่างพวกนั้นนะครับเราจะสามารถถามต่อได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมีสคริปต์เลยก็ได้นะครับเอาสคริปต์ออกไปเลย ถ้าคุณฟังดีๆเนี่ยคุณก็จะพบว่าในคำตอบของเขามันก็จะมีคำถามบางอย่างที่เราอยากจะรู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันน่าสนใจจริงๆ ข้อที่2ครับที่อยากจะให้ลองไปถามดูก็คือคุณคาดหวังกับเรื่องอะไรอยู่ คำถามนี้เนี่ยจะช่วยส่งเสริมนะครับให้คนที่ถูกถามเนี่ยแสดง mission และก็ vision ออกมาอธิบายสั้นๆแต่ละข้อนะครับคำว่า mission เนี่ยก็คือภารกิจของเขานะครับส่วน vision เนี่ยก็คือวิสัยทัศน์ที่เขามีอยู่นะครับภารกิจของเขาเนี่ยก็แล้วแต่บริบทของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันอย่างเช่นผมเนี่ยก็มีภารกิจที่ไม่เหมือนกับของคุณที่กำลังฟังกันอยู่นะครับแต่ละคนมีบริบทต่างกันมีครอบครัวที่ต่างกันมีอาชีพมี career path ที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราก็ควรจะรู้ว่าบริบทของคนที่เราถามอยู่เนี่ยเขากำลังโฟกัสกับเรื่องอะไรอยู่บางทีเราอาจจะได้เรื่องที่ประทับใจของคนคนนี้ออกมาจากคำถามแบบนี้ก็ได้ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องกึ่นที่เขาจะตอบกลับมานะครับก็คือ vision นั่นเองสิ่งที่เขากำลังคิดและก็พิจารณาอยู่เนี่ยเขามีวิสัยทัศน์เป็นยังไงบ้างนะครับเขามีวิจารณญาณในการพูดคุยกับผู้คนยังไงแล้วก็มีมุมมองในการมองโลกเป็นยังไง ผมเชื่อว่าคำถามนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับที่เวลาเอาไปถามในห้องสัมภาษณ์สมมติถ้าเราเป็น moderator นะครับที่ต้องสัมภาษณ์คนเนี่ยคำถามนี้เอาไปใช้งานได้อย่างดีเลยเพราะว่าเราจะได้เห็นนะครับวิธีการกระบวนการในการคิดของเขากระบวนการที่เขามองต่อคนอื่นต่อโลกและก็ต่อสังคมต่างๆนะครับลองใช้คำถามนี้นะครับคุณคาดหวังอะไรในการทำงานเหล่านี้ประมาณนี้ก็ได้ครับ คำถามที่3นะครับก็คืออะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับคุณณตอนนี้คำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ชวนให้คนตอบนะครับต้องตาเป็นประกายออกมาเพราะว่าคำถามนี้เนี่ยจะช่วยให้เขาสามารถพูดในสิ่งที่เขาอยากพูดที่สุดออกมาได้เลยครับเพราะว่าเขาบอกว่าโจ แอเบอร์ครอมบี้นะครับนักเขียนชื่อดังเขาเคยกล่าวไว้ว่านะครับแปลกดีที่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตเราแทบจะไม่สังเกตเห็นเลยถ้าเราไม่มองย้อนกลับไปลองพิจารณาประโยคนี้ดีๆนะครับประโยคนี้เนี่ยทำให้คนที่ถูกถามนะครับเขาจะต้องคิดตามพิจารณาตามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ดีที่สุดเนี่ยมันคืออะไรบางคนเห็นว่าชีวิตมันเรียบๆง่ายๆไม่มีอะไรนะครับก็อาจจะตอบสิ่งเหล่านั้นออกมาก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเขามีเขาจะพูดยาวเลยครับคุณอาจจะไม่ต้องทำอะไรต่อเลยเพราะว่าคุณจะได้ฟังในสิ่งที่มันน่าประทับใจออกมานะครับคำถามนี้เป็นกระจกสะท้อนนะครับทำหน้าที่เป็นเหมือน reflection ของคนคนนั้นได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเรื่องที่ดีที่สุดที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีการพูดถึงคิดถึงมันอยู่เสมอนะครับก็จะทำหน้าที่ ส่องออกมานะครับแล้วเราก็จะได้เห็นชีวิตเห็นตัวตนของเขาได้ดียิ่งขึ้นเช่นกันนะครับ คำถามที่4ครับก็คือ คุณเติบโตที่ไหนคำถามนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าในต่างประเทศใช้กันเยอะมากนะครับในประเทศไทยก็มีการปรับใช้อยู่เสมอโดยเฉพาะในองค์กรที่เป็นองค์กรของคนรุ่นใหม่การที่เราสามารถ represent และก็พูดได้อย่างภูมิใจนะครับในสิ่งที่เราเติบโตมาไม่ว่าจะเป็นในระดับครอบครัวนะครับระดับของคนรักหรือว่าแม้แต่ระดับสังคมที่เราอยู่นะครับและเราพูดได้เต็มปากว่าเราเติบโตมาจากที่นี่จากครอบครัวเหล่านี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับมันคือ story ของคนคนหนึ่งและ story ของเขาเนี่ย วันใดวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาประสบความสำเร็จนะครับเขาก็อยากจะเล่าส่งต่อเรื่องพวกนี้ไม่ว่าจะทั้งลำบากหรือว่าไม่ลำบากนะครับแต่ทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็จะมีจุดที่ยากลำบากของแต่ละคนอยู่ทุกคนจะมีเรื่องราวที่ไม่เหมือนกันและก็อยากจะส่งต่อยกตัวอย่างเช่นครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่า เราเห็นนักดนตรีมากมายนะครับทั้งที่ไทยเองแล้วก็ที่ต่างประเทศเองเนี่ยเขาจะมีแต่งเพลงนะครับเพื่อสดุดีสถานที่เกิดที่อยู่ของเขานั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นความภูมิใจของเขานะครับมันเป็นอัตลักษณ์ในการนำเสนอตัวเองของเขานะครับแล้วก็อีกอย่างนึงแต่ละคนเติบโตขึ้นมาเนี่ยต้องปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสภาพแวดล้อมที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีผลอย่างมากในการหล่อหลอมให้เขาเป็นคนแบบนี้แล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีแบบนี้ครับ คำถามสุดท้ายนะครับที่อยากฝากไว้ก็คืออะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ควรจะรู้เกี่ยวกับคุณ <laughs> คำถามนี้ปราบเซียนเป็นคำถามไม้ตายเลยอยากให้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะเปิดใจเป็นอย่างมากคนที่เป็นคนถามเนี่ยก็น่าจะต้องมีความใจกล้าระดับหนึ่งนะครับต้องดูบริบทก่อนด้วยว่ามันควรจะถามมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสแล้วคำถามนี้แหละจะเป็นคำถามที่สามารถเจาะไปหา core value ที่แท้จริงของคนคนนั้นได้นะครับผู้ที่ถูกถามนะครับมักจะตอบได้อย่างตรงไปตรงมานะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถส่องให้เขาดูด้วยนะว่าเขามีความ self awareness มากแค่ไหนเขารู้จักตัวเองมากแค่ไหนนะครับจะตอบคำถามนี้ได้อย่างชัดเจนหมัดฮุกแบบนี้นะครับก็ อาจจะ concern ไปนิดนึงนะครับขีดเส้นใต้เอาไว้ว่า จะไม่ได้ใช้กับทุกบริบทได้นะครับ <laughs> น่าจะต้องมีการดูจากสถานการณ์ดูจากภาพรวมของวันวันนั้นดีกว่านะครับว่าควรจะถามไหม5คำถามนี้ครับเป็น5คำถามที่ผมเชื่อว่าการสนทนาของคุณมันจะสนุกมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ดีครับการจะถามคำถามพวกนี้นะครับคุณอาจจะเห็นว่าเอ้ยบางทีมันก็ อาจจะคล้ายๆกันบางทีมันก็อาจจะเหมือน duplicate กันอยู่มีคำถามซ้ำๆคล้ายๆกันบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าลองมองย้อนกลับไปทั้ง5คำถามนี้เนี่ยสิ่งที่คุณต้องเตรียมมาดีที่สุดคือเอาหูมาเลยครับ มาฟังเขานะครับมาฟังเขาอย่างตั้งใจ แล้วก็สิ่งที่เราทำนะครับไม่ใช่ว่าเราเป็น moderator นะครับเราต้องเป็น listener เราต้องเป็นผู้ฟังที่ดี เพื่อที่จะฟังว่าเขาอยากจะพูดเรื่องอะไรมากที่สุด ผมสังเกตเห็นหลายครั้งแล้วครับที่เราจะรักเพื่อนคนที่ฟังเรา แล้วก็ให้กำลังใจเราเข้าถึงหัวใจเราได้ตอบทุกอย่างได้อย่างตรงใจได้เป็นอย่างดี เพราะว่าคนเหล่านี้ครับเขามี skill พิเศษในการที่จะทำให้เราอะสบายใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะ ice breaking ใครสักคนนะครับคนที่ต้องถามคำถามพูดคุยกันเนี่ย ก็ต้องตั้งคำถามให้ดีนะครับรวมถึงทำให้เขารู้สึกสบายใจที่สุดเมื่อสบายใจแล้วนะครับอะไรๆก็จะตามมาโอกาสก็อาจจะตามมาหาคุณได้เช่นกันก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นเนื้อหาของ Remaster ใน EP ที่ 40 นี้นะครับอย่างไรก็ดีครับวันนี้ผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ SCB นะครับผู้สนับสนุนที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานขอให้อยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอั้มศุภกรกับรายการ Remaster ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ
Mission to The Moon Podcast